สบายดีพี่น้อง มื้อนี้มากินข้าวอยู่ไฮ่เวลา อยู่หัวอยู่สวน บรรยากาศ ได้ปลามาแต่น้องพี่น้องกำลังย่างกินข้าวเที่ยง ปลาก็คือมาจากน้องธรรมชาติธรรมชาติเอ้ยเบิ่งพี่น้องเบิ่งนำกันแน่นี่ นี่แต่ปลาปากปลาปากปลานวลจันทร์พี่น้อง หอยปังก็มีได้อยู่ในนานี่หอยปังก็มี ในสวนนี่ อ่าอยู่อยู่ที่นานี่เห็นบ่หอยปังนี่นะแต่ว่าเก็บมาหน่อยเดียว เอามากลนมันพี่น้องเอ้ยกินข้าวเที่ยงบัดนี้ก็ ก็เลยย่างปลา เที่ยง ตากแดด เป็นยังไงตากแดดหนาว แต่นี่ไม่ไปเอามาขำ
ขายอะไรกันนะ อือฮึ
แต่นี่เนาะ
ลมลม ลมทุกคนมันนี่ลมแห้งๆเนี่ย
อุ้ย กินปลา
<laughs> อันนี้อันนี้ปลายังปลาปลายังอันนี้
ปลานวลจันทร์
อันปลานวลจันทร์อันนี้เด้
ปลาปาก
ปลาปาก แซ่บเลยทุกคนเลยปลาสดๆปลาสดๆปิ้งสดๆ
อย่าอยู่เฮิงเด้ออย่าอยู่เฮิงเด้อ
<laughs> ไปไซไปหากันไปไซ
โอ้กบตัวมันเอาง่ายไปแล้ว
ทำมาครับ เอาธงไปใส่แล้วบ่
เออไปเจอเจอใส่ใช่ไหม
เนี่ยกระตาไปเอากระตาไปใส่ อันนั้นถ้ากินบ่นะ โอ้โหยิงเลย
ไปไป
ยิงเลยมานี่แล้วมานี่แล้ว มานี่แล้วเฮ็ดหยังคือนอนอยู่บ่เฮ็ดหยังสอยเลย กำลังเอามาขามกินส้มน้ำพี่น้อง
ไปไวมาไวเด้อ
อือขี้ฝุ่น กินข้าวหน้าวันนี้ทุกคน สุกแล้วบ่
ยัง
ขางอ่อนๆเอาเนาะ ตอนนี้เบาลาวปิ้งปลา แซ่บเลยทุกคน ขี้ขมๆเนาะ ปลาเค็มๆนัวๆ
กินหนังมัน เก็ดมัน
เพิ่มมะเร็ง แซ่บปะเค็ม
อื้อหือ
อู้ขี้ฝุ่นเนาะ ลมลมหนาวอีกรอบเนาะไปที่หอดบุญผัดพลแล้วลมหนาว
แม่น หนาวสุด
โอ้ยหอยเชอรี่หอยอันอันนะคะจ้ะ ไม่แล้วหอยหอยปัง โตมันอยู่ไสพี่น้อง หอย
หาหอยบ่มีวะ
ผลงาน
หอยหายหายหอย
เคลียร์ เคลียร์ใส่หางละ
มันน่ะดิ
อืม
ปลากะ สุดสวด